ศึกเกียรติเพชรประจำวันศุกร์ที่ 25 พฤศจิกายน 59 ครับที่สนามมวยเวทีลุมพินีครับโดยโปรโมเตอร์ชุนเกียรติเพชรจัด มาดูเปิดหัวที่เมริโอกามากินักชกจากญี่ปุ่นครับเจอกับทางด้านของเทพยักษ์สธนาเพชร นักชกจากแดนอีสานนะครับทางด้านของเทพยักษ์ เจอกับนักชกจากแดนอาทิตย์อุทัยแสนชัยโจ๊กเกอร์ครับ เจ้าของตัวแทนสนามมวยเวทีลุมพินี in Japan ครับ วันนี้พาทางด้านของเมริข้ามน้ำข้ามทะเล มาชกที่สังเวียนมาตรฐานครับ รูปร่างสูงยาวกว่าครับเมริแต่ความเป็นมวยเนี่ยอยู่ที่เทพยักษ์ ขึ้นมานี่เทพยักษ์ต่อ 5-4 นะครับ นี่เป็นยกแรก กรรมการอภิศักดิ์คำละเอียดครับกรรมการผู้ชี้ขาดบนเวทียอดเก็บได้ 478,820 บาทต่างชาติ 88 คน แข้งซ้ายหน้าครับเทพยักษ์ เมริถีบขวา ดูสูงยาวเก้งก้างดีครับมากันหลายสิบชีวิตทีเดียวนะครับ เพื่อมาเชียร์เมริคนนี้แล้วก็โทกินิชิกาวะนะครับที่จะชกเป็นคู่ที่ 8 พยายามบวกหมัดขวาครับ เทพยักษ์ รัด ตีขวาครับเนี่ยครับ กดแขนแล้วตีเข่าขวาตีเข่าขวาอัดเข้าให้ ต้องนวดไปอย่างนี้ครับทางด้านของเทพยักษ์ ยกแรกถือว่าเปิดเกณฑ์กันเร็วใช้ได้ครับเอามีหมัด 1-2 ครับต่อระวังฮุกขวานะครับเทพยักษ์ แข้งขวาสูงครับเล็งก้านคอขวาขึ้นก้านคอเลยครับเกี่ยวครับโอ้โหดูฮะ ไม่ธรรมดาซะแล้วครับเริ่มต้นมาแบบนี้ หมดยกแรกครับ ยกที่2ครับ ดูแลคู่ขี้ใกล้เคียงเลยนะครับคือความเป็นมวยมีน้อยกว่าครับทางด้านของเมริ แต่ว่าดูณตรงนี้นี่ไม่ธรรมดาซะแล้วครับ มีดึง มีหลบ มีหมัดมีแข้งมีเกี่ยว แข้งซ้าย เทพยักษ์แข้งขวาสวยครับเจอเกี่ยวอีกแล้วครับ กรรมการอภิศักดิ์ครับสับมือชก แข้งขวาสวยเอาบวกหมัดซ้ายครับ โอ้โห ก้นจำเบ้าเลยครับทางด้านของเทพยักษ์ เนี่ยครับประมาทไม่ได้ครับ รอบวกรอสวนครับโอ้โหเรียกว่าไม่ธรรมดาซะแล้วครับดูอีกครั้งหนึ่งครับโอ้โหซ้ายตรงครับ ปั้ง ครึ่งปากครึ่งจมูกครับเต็มกระโดงคาง แข้งขวาเอาเจอซ้ายอีกแล้วครับทางด้านของเทพพยัคฆ์ครับ โอ้โหดูครับ สะใจแล้วครับแบบนี้โอ้โหดังครับต้องดังแล้วครับอย่างนี้ครับ ไม่เสียแรงครับข้ามน้ำข้ามทะเลมาครับเนี่ยครับ action สวยๆครับนักชกแดนอาทิตย์อุทัยครับ เนี่ยครับโอ้โหมันสบช่องครับซ้ายครับต่อยได้คมนะครับเนี่ยครับต่อยได้คมครับ ฮุกขวามาวืดก็จริงแต่ว่าก็เพียงพอแล้วครับ โอ้โหเมริ โอกามากินะครับ กองเชียร์มาเยอะนะครับเมริ <laughs> ยินดีด้วยนะครับนักชกจากญี่ปุ่นครับเมริโอกามากิครับชนะเทคนิคน็อกเอาท์เทพยัคฆ์สธนาเพชรได้ในยกที่2